บารทิเมอัส ชายตาบอด เรื่องราวของการทำอัศจรรย์ครั้งสุดท้ายของพระเยซูก่อนที่จะทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูทรงได้รับการโห่ร้องต้อนรับว่าเป็นโอรสของกษัตริย์ดาวิดจากชายตาบอด ชายตาบอดรู้จักว่าพระเยซูเป็นใคร เพื่อเป็นการตอบรับความเชื่อของมนุษย์ พระเยซูทรงสงสารเขาและทรงรักษาเขา บารทิเมอัสได้รับพระพรแห่งการมองเห็นกลับคืนมา หลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นศิษย์ติดตามพระเยซูไป